วนเพื่อรอให้ตำรวจมานะเขาจะตีตำรวจ ออกไปทางหลังบ้านนะครับจะชนรั้วจะชนรั้วห้าสิบจะชนรั้ว รั้วออกชนต้นไม้ด้วยแถมนิดนึงไปทางร้านหรู ไปทางร้านหรูไปทางร้านหรู
ตีตามหลังมาแล้วสกัดให้หน่อย
ร้านหรูไปทางร้านหรู ตัดผม อ่าร้านเสื้อผ้า เราจะผ่านกะลาสีผ่านกะลาสีแล้ว
ความเร็วขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เดียว
มึงโดนกูยิงแล้วมึงตายแน่นอนเลยแล้ว
บ้านหัวใจ ขึ้นบ้านหัวใจขึ้นบ้านหัวใจ สนามบอลไอ้ตรงที่จกปูน่ะของบ้านหัวใจอ่ะจะเหินลงไฮเวย์ ลงเบานะลงเบาอยู่ทางดินทางดินข้างลงไปตรงเหินระเบิด
ตามหลัง
เหินระเบิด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 ลงคลองคลองหลังสนอหลังตลบอยู่สามตลบได้รับอยู่ ตามคลองหลังสนอไป แยกคลองหลังสนอนะครับ เคเร่งความเร็วเค เขาเหินขึ้นเขาเหินขึ้นอยู่ขึ้นไฮเวย์นะ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ผมไม่รู้ ข้ามข้ามข้ามอยู่ในท่ออยู่อยู่ในท่ออยู่ เจ็บหนักรถเจ็บหนักไปทางสามแยกสามแยกของคลอง ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นทางรถไฟ
สายหลังแตก
สวย ทางรถไฟวนกลับวนกลับไปทางบ้านหัวใจ
หาสามสี่ยิงนะระวังระวังระวัง
วนกลับไปทางบ้านหัวใจ
ตัดตัดให้เพื่อนเลยตัด
ควันขึ้นนะย่างไกล ไม่โดน
อย่าไก่อย่าพลาดชนเขานะ
สี่บางลายให้อยู่ช่วยหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อย สี่บางลายให้อยู่ ปืน อี เอ็ม ก็ว่ายิงอาร์สามสี่นี่ให้โดนเขาดับดีวะ อะไรตามทางรถไฟนะลงท่อลงท่อเหมือนเดิมท่อหลังสนอ ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ ตรงบ้านหัวใจทางขึ้นบ้านหัวใจตรวจตามอยู่หลายคันเลย กลับบ้านแน่นอนรอได้เลยตามทางอ่ะ สวยสวยตำรวจสวยสวยนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ลูกโอเคไปเอามัน เอาวันโดน
หน้าขวาหน้าขวาแตกหน้าขวาแตกไป หน้าขวาแตกไปแล้วดูหลังขวาหน่อย
ตัดไปตัดไป เฮ้ยอย่าไปกลัวอาร์ตีตัดไปเลยตัดไปเลยเขาสะบัดไปเลยตัดไปเลย เขาเล่นงูมึงกูอยากเป็นหมองูหรือกันช็อตเนี้ยอยากเป็นหมองูอยากตีงู เอาดิเนี่ยสุดแล้วเนี่ย ไปทางบ้านไปทางบ้าน
แล้วถ้าเข้านี่
เอาอย่างนั้นแปะระเบิดให้ได้
ไม่เกี่ยว
ระเบิดมาที่บ้าน
ไปทางหน้าโบสถ์ไปทางหน้าโบสถ์ไปทางหน้าโบสถ์ผ่านหน้าโบสถ์แล้วจะถึงบ้าน
ระเบิดให้ได้
เหี้ยเหลือไม่ได้
เอ๊ะตัว
ด้านหน้าด้านหลังก็ได้
เข้าบ้านเข้าบ้าน ยิงเขายิงนะอาร์สี่เอา
แล้วตัดล้อเขาหน่อยให้เขาเสียเวลาหน่อย
เข้าบ้าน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 
ไปแปดสี่
เข้าบ้านได้แล้ว
โป่ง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  ไปไป
ในบ้านมีห้าหกคน
ไปอย่างนั้นเข้าเพื่อนวางระเบิด
เขาตามมาเต็มเลยนะครับข้างหลังระวัง
วางไปวางเลย
จอดรถหาที่ยืน
เขา
ช้าเขาช้าเขาช้า
หนึ่งศูนย์สาม
ไปไปอยู่ไป
ไวไวไว
มีของซ่อมบ้างมีของซ่อมไหมของซ่อมหน่อยเจ็ดสอง
โดนเลยโดนเลยมันแปะระเบิดเร็ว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 
เจ็ดสองเจ็ด
ด่วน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 
จะให้เติมเปล่า
นะระวังนะระวังระเบิดนะระวังระวัง
วางแล้ววางแล้วช่วยเล่นหน้าบ้านหน่อยครับช่วยเล่นหน้าบ้านหน่อย
ไอ้เตยลุกไอ้เตยลุกมีอาวุธ
เดียวเดียวเดียว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไอ้เดี๋ยวกูให้
ระเบิดนะมันระเบิดไทยไทยไม่ได้ไทยไม่ได้ไทยมา
อยู่หน้าบ้านช่วยเพื่อนด้วยครับ
ไปเปิดซ้ายไปเปิดซ้ายลงรถลงรถลงรถไปลงรถเร็ว
เขาขึ้นแล้วนะติดซ่อม
จกถอยจก
ระเบิดนะไปทางประตูลงรถประตูลงรถออกแล้วไปทางหน้าบ้าน
ชนกันเองเขาชน
ออกไปทางด้านหลังชนรั้วไม่เป็นไรแข่งได้ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนแข่งให้ได้ก่อนช่วยเพื่อนก่อน
ก็ต้องเสียเพื่อนนะ
ไปไปทางร้านหรูไปทางร้านหรู
ฟังไม่ต้องเสีย
เลี้ยวขวาลงไปทาง
แบ่งมาตีถ้าเขาตีอ่ะตีเลย
ขยะขยะดูสปอร์ตให้ได้ก่อนไปก่อนเลยเลี้ยวซ้ายไปทางร้านหรู
เพื่อนโดนป่ะเพื่อนโดนป่ะมีเพื่อนโดนไหม
ตอนนี้
ข้างหน้าเพื่อนโดนหน้า
เลี้ยวขวาไปทางไฮโลไฮเวย์ไฮเวย์โรงพยาบาล
ไม่โดน
ทางอยู่นะครับ
ยิงหน่อยดิตัวเนี้ย
ทะลุโรงพยาบาลทะลุโรงพยาบาล
ขาเขาใส่กล่องยิงขา
พยายาม
ทะลุเลี้ยวไปทางหลังหลังหลังสนอหลังสนอ
แล้วนี่นี่รถไหนก็ได้รถอะไปคันอื่นก็ได้หรือว่าจะงั้นเพื่อนมันช่วยเอาเอาเพื่อนที่มาหน้าบ้านกินหน้าบ้าน
ลงคลองหลังสนอไม่เขาลงอุโมงค์เขาเล่นแข็งไปลงอุโมงค์ไม่จะหนี
มีคนโดนหนึ่งสอง
ลงไปลงไป
แต่ก็จริงเหรอเฮีย
ไปทางโรงพยาบาลไปทางโรงพยาบาล
ยิงเลยยิงเลย
ทางโรงพยาบาลเวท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 
เขานั่งไปแล้วพี่
ได้ถอนนะถอนได้ถอน
ได้โรงพยาบาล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 เวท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 
ซ่อมรถก่อนได้
โรงพยาบาลลอยนิ่งลอยนิ่งเขาลงรถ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 ทำเป็นซ่อมรถสวยหนุ่มโอ้โอ้
ต้องรีบไประวังมันดักทางออกไม่มีเล่นกลับไปทางเดิมไหม
รถละขึ้นรถละขึ้นรถละ
กูเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำ
หลังถอยหลังจะออกลายเดิมจะออกลายเดิมจะออกหลังสนอเหมือนเดิม
รถด้วยเขาเอารถรถล็อกรถล็อกรถ
ออกไปทางคลองหลังสนอคลองหลังสนอ
รถก็ล็อกไว้เดี๋ยว
ออกไปทางคลองหลังสนอออกออกทางด้านหลังสนอนะครับดูอุโมงค์หลังสนอ ออกทางเดิมออกแล้วออกแล้ว
ไปเลยไปเลย
รถป้าเพจ
ผับไปทางผับ
เอาเพื่อนเขาจะเอาเพื่อนเราที่ลง
ไปทางพับไปทางพับไปทางพับ
ต้นเตะไม่ล็อกรถ
ไปทางแลนด์มาร์คแล้วไม่ใช่ไปทางพับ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 ต่อ
เนี่ยเล่น
มือซ้ายมือซ้ายมือพับพับซ้ายมือ
ตีบ้านไปเลย
โอยะโอยะ
ไม่ไม่ยอม
ไม่ใช่โอยะไอ้สเตเดียมเขาหลุด
หลุดไปไหม
ถืออาวุธตี
เป็นเอาดิ
หลุดแล้ว
จับมาให้ได้ให้ได้
แบบพี่ไม่ต้องตีนะ
จับ
รออยู่ แม่งรถแม่งเร็วจัดเลยอ่ะ เร่งเครื่องจนจะพังตั้งแต่ตามรถสามอาร์สิบเนี่ยเฮีย แล้วก็ต้องใช้ความเร็วเท่ามันในการเลี้ยวอีกเฮียอย่างยาก
ระวังระวังพี่เต้นระวังพี่เต้น ออกมาก่อนออกมาก่อน
ใครถอยได้เริ่มถอยได้เลย หลุดคันนะ
ล็อกได้ล็อกได้
แจ็คยาวไป
เล็งใช่ไหมไปกับไปกับเพื่อนก่อนเลย นักเรียนนักเรียนที่ต้น
ยิงอยู่นะถอนได้ถอนนะ
มาชุบได้เลยครับมาชุบได้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเหมือนเขายิงอยู่ปะ
เนี่ยตรงที่ไม่มีเนินอ่ะผมตามทันเว้ยแต่ว่าเวลาเจอเนินตามไม่ทันห้าสิบอ่ะ สามร้อยสี่สิบอ่ะ
อ่าจับได้
ควรพี่จับเลยพี่จับเลยจับเลยจับเลย จับจับมาที่ข้างหลังนะที่ขับแข่ง
สามไปยิง
อย่าลูกซองอย่าลูกซอง
หลุดไปแล้ว ไม่เด้งกลับไม่เด้งกลับ
แจ็คมึงไปแถวบ้านมันนี่อะไรเนี่ยไอ้สัส รถกูตามไม่ทันแล้วนะไอ้เหี้ยเครื่องหลวมแล้วไอ้แจ็คไอ้สัส เครื่องรถกูหลวมแล้ว ที่กูเร่งเครื่องตามมึงตลอดเลยเนี่ยไอ้สัสรถกูปีเก่าแล้วไอ้เหี้ยสามสี่เก้าศูนย์ นิสสันธรรมดาไอ้เหี้ย
ไปแล้วล็อกไปแล้วยิงล้อมาดิยิง
ยิงไปแล้วพี่ล้อหน้า
เอออะไรกูล็อกไปแล้ว อะไร
โพเล็กครับโพน้ำมันโพเล็ก
มีหรอมีจุดมาใหม่เหรอ
โทรมาเหรอครับ
ใช่กูโทรไป
เส้นบ้านเลสลงออกไปนอก
เออมึงไหนไหนตกตกตกลงตกลงไปคุยไปคุยยังไงเนี่ยแป๊บนึงมึงมึงโทรใหม่โทรใหม่ เออตกลงมึงไปคุยยังไงอ่ะ
คุยแล้วครับเขาบอกว่ารอแชงอ่ะผมก็กระทืบเขาเลยเดี๋ยวครับก็รอแชงมาค่อยคุยก็ได้ ทืบไปก่อนนะครับลุง
แล้วมันบอกมึงว่าไง
เขาก็บอกว่าเขาก็ใส่กรอบพร้อมครับใส่เอาพวกผมครับด่ากันอยู่เมื่อกี้
อ๋อมึงอ๋อมึงด่ากันเหรอ
ครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แชงมาผมก็คุยกับพี่แชงก็ถ้าเขาถ้าเขาอ่ายังไงเดี๋ยวผมถอนตัวก็ได้อยู่แล้วครับลุง
อ่า
ผมผมว่าผมยังไม่พร้อมหรอกตอนเนี้ย
อ่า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 
ก็ดีครับผมว่าจะทำสัญญาเขาแบบอย่าไม่ให้เขาตีผมสองเดือนอะอะไรเงี้ย ใช่
อ่าอ่า
โอเคครับลุงเดี๋ยวผมค่อยไปคุยตอนแชงมาครับตอนนี้ก็ตีตีกันไปก่อนครับ
อ่าเรื่องของมึง
ครับ
แต่ก็ไอ้เหี้ยอ่ะ
ตกใจเลย
ทำอะไรกันเนาะ
ไอ้เหี้ยบอลมัน
เขาขับมาไล่กันอยู่สองคันไปแรลลี่อะไรเงี้ยเขาคิดว่าเขาจัดปิกนิก family หรือไงวะเนี่ย ตรงไปทางไอ้เหินเขียวนะเขายังอยู่บนเขาเขาอย่างนี้อยู่อ่ะเขาเขื่อนบนเขาเขื่อน
ไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจบินโอ้ยบินสวยสวยจัด
ตำรวจสวยล่ามันก็ชนต้นไม้นั่น
แจ็คไอ้เหี้ยรถกูไม่ไหวมึงเล่นเขาว่ะ
ลงไปทางเหินเขียวนะครับตอนนี้บนเขาอยู่กำลังลงกำลังลงกำลังลง ใต้จุดเคเป๊ะ
เชี่ยแจ็ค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 กูจะชนมึงไหมเนี่ย
วนขึ้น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 อ่ะสิ่งที่ปังลายเจ็กดี
ตาสามสี่ไปเลยล้อ
ขายโรตีอยากขายโรตีแบบนี้
ไปไหนแล้ว
ลงไปทางไอ้นี่แล้วนะบ้านหัวใจ
นี่ยังอยู่บนเขา
ยังอยู่บนเขาอยู่บนเขาเนี่ยตามไซเรนตำรวจเลยอีกคันนึงเขาเจออยู่เหินลงไปทางไอ้นี่แล้วไปทางเลียงเมืองแล้วเหินเขียวเขาชนเยอะคว่ำคว่ำ
เชี่ยชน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 
เอาชนกันเองเขาชนกันเองไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้สัตว์
นิดนึง ไปทางเหินเขียว ลงลงลงเหมือนจะลงไม่ลงไม่ลงไปทางเหินเขียว
ตัดกูอย่างนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย
ทางเหินเขียว
วางทัน
เขียวเขียวเขียว ลงเหินเขียวลงเหินเขียวดอมลงตรงเหินเขียว อ่าตรงไปทาง แป๊บนึงแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คตอนนี้อยู่แลนด์มาร์คไปทางคุกไปทางคุกหน้าไปทางคุกวนอยู่ในซอกสอนอวนอยู่ในซอกสอนอ วนออกทางเดิม คุณใครชน ทางกลาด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  ไอเกมันก็เคเดี๋ยวไม่ทัน
กระลาด
หน้ากระลาดแดงหน้ากระลาดแดงหน้ากระลาดแดงเอ้ยหน้ากระลาดแดงที่อะไรใต้ตึกแดงกูผิดตรงไปทางไอ้ตลาดจีนโนล่าบ้านเนา ล่าแล้วตรงไปทางตึกลุงน่าจะเข้าบ้านน่าจะเข้าบ้าน
ไม่ทันตามรถตำรวจก็ตามไม่ทันแล้วตอนนี้ไอ้เฮียถามจริง
จอบคุยกับใครไม่รู้ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์โรงพยาบาล เหินขยะ ต้องเหินขยะ ทีไปทางร้านหรู วนใต้ตึกใหญ่ วนกลับวนกลับมาหาเราโอเคไปตรงไปทางร้านเพชร ขึ้นไปหาโบสถ์ขึ้นไปหาโบสถ์เลี้ยวซ้าย อยู่ในซอกอยู่ในซอกไม่บอกใคร ไปทางหน้าโบสถ์กลับไปทางร้านหรู อยู่ในข้างอู่ร้านหรู เข้าอู่เข้าอู่ชนเล็กน้อย
ไอพี่สาย
ตรงไปทางอยู่ข้างร้านหรูอยู่ตอนนี้ ตำรวจเจอนั่นแหละเขาอยู่วนอยู่ในอู่วนอยู่ในอู่
คุณตามยิงขบวนเขาหน่อยดินะ ขับเป็นขบวนให้โทษที
เออตรงไปทางบ้านแล้วตอนนี้ตรงไปทางบ้าน เข้าไปทางร้านตรงไปทางร้านไอ้หน้าโบสถ์ละ ผ่านหน้าโบสถ์แล้วนะครับ ไปทางร้านเกมเก่า ตรงยาวเลยไปทางปั๊ม เจ เค
ไอ้เซิร์ฟรถกำกำก็หลีกทางไปเฮีย กำกำก็ไปอยู่ท้ายสุดไอ้สัตว์ รถกำกำก็ไปอยู่ซ้ายสุดไอ้เฮียหลังสุดอ่ะไปอยู่หลังสุดไอ้เฮีย
ไม่เกี่ยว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 ลุงกลาง
สุสานสุสาน เขาชนกันเองเขาชนกันเองวนกลับวนกลับ
ถอยไปไปอยู่หลังสุดมึงอ่ะไอ้เฮียรถกำกำอ่ะ
ซอก ซอกหน้าสุสาน พันเน้นอะไรวะไม่ใช่ ตำรวจเจอ
มาหลังแตก
ปล่อยหลังแตก
ไป
ไปตรงต่อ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  ทางบ้านแล้วนะน่าจะเข้าบ้านว่ะ เข้าบ้าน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 
ระเบิดประตูบ้านได้ปะ
เขาหมุนเยอะนะเขาหมุนเยอะโอ้ยใครชนกันวะนะ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เคสสองเคสนะตำรวจ
เขาเขาได้เคสเพิ่มมาป่ะ
ผมเป็นตำรวจป่ะ
ตำรวจที่วางระเบิดอ่ะ
ของซ่อมหน่อย น้ำมันด้วย
อยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบ้าน
ซ่อมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมข้างหลังไปเติมข้างหลัง
ไหนวะ โคตรไก่
มันต้องเล่นกันเป็นทีมครับน้องนั้นคันเดียวหนีไม่ได้ตำรวจมันเก่ง ต้องเล่นกันเป็นทีมหนีไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ เพราะว่ามันเยอะ มันเป็นทีมเวิร์ก ต้อง support ข้างหน้าข้างหลังช่วยกัน
อย่าลืมบอกเขาก่อนนะ
ศพอยู่นะเขาไม่ได้ขึ้นนะห้าสิบนะ ศพยังอยู่ในบ้าน
เจ เอ เค ห้า
เพื่อนคืนได้ไหมครับ
เพื่อนอยู่ชั้นชั้นสามครับ
ใช่ครับ
ขึ้นไปเอาได้ไหมปีน
เร็ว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 
ครับผม
ศพอยู่ในบ้าน ถืออยู่
รู้กันนะเงียบไว้เงียบไว้รู้กัน
ด่วนด่วนแจ็คแจ็คแจ็คเติมช้าจังไอ้เหี้ยเติมเติมน้ำมันอะไรมึงอะ เบนซิน
เติมออกเทนครับออกเทนออกเทน
ไปเร็ว
ไม่เกี่ยวคุกเข่าครับไม่เกี่ยวคุกเข่าไปเลยนะ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวคุกเข่าเลยนะไม่เกี่ยวคุกเข่าเลยนะ
ตีบ้านตีบ้าน
หลังบ้านวางแล้วพี่
ไปไปรีบเอารีบเอา ลงรถลงรถ
เจ้าเพื่อนมาตีให้แตก
ศพอยู่ในบ้านอ่ะ เอาเฮียตำรวจมา
แทงไว้แทงไว้
ไปไปไป
ไปครับไปครับ ไปแล้วข้างหน้าพี่
ตายผมตาย
ตามไปแค่คันสองคันพอตามไปแค่
เปิดแล้วเปิดแล้วเดี๋ยวนะชนเลยชนเลย ชนเลยครับชนเลยชนเลย
เขาซื้อปากฉลามแล้วอ่ะโหล
มันบั๊กมันบั๊กอ่ะ
ลุงทอมทำอะไรเนี่ยปิดประตูทำไม
ไม่ไม่ผมบั๊กตอนนี้ผมบั๊กอยู่ใต้บ้านเลย
แล้วกูทำไงเนี่ย
ดูไอ้สนามเทนนิส
ใจเย็นครับวัยรุ่น
เก็บอาวุธด้วยครับ
เราเลยหกปุ้งให้
เนี่ยอยู่ใต้บ้านทำอะไรไม่ได้เลยวิ่งไม่ได้
รับรับ
ไม่มีใครโค้ดแล้วผมจะเข้าไปเอารถคืน
ขอล็อกบ้าน
ลุกนะครับไปทางสารพีโบราณบ้านเฮา
ยังไงเนี่ยลุงทอมได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นไร
มันตกเข้าไปข้างล่างข้างล่างบ้าน
โอยะโอยะ ตรงไปทางสนามบินไม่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 ตรงไปขึ้น ใต้ไฮเวย์อยู่
เพื่อนที่อยู่ในบ้านใช่ไหม
ขบวนกลับไปทางหน้า อยู่ในสเตเดียมไอ้หลังข้างสเตเดียมตอนนี้ ไปทางในในสนามบินนะ
งงกับลุงทอมเลยเนี่ย เปิดประตูแล้วเอารถกูบักเฉยไอ้สัส ย้ายบ้านแม่งดิเนี่ยไอ้เหี้ยบักบ่อยจังบ้านกูเนี่ยมีบ้านเดียวนะไอ้เหี้ย บ้านอื่นไม่บักนะประเด็นอะ บักแม่งทุกวันอะบ้าน
เพื่อนมา
เขาเอารถตำรวจอ่ะมาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย
ไหนตรงฝั่งไหน
โอเค
เขียวหน่อยฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าคู่เลย
โอเค
ติดอยู่นะ
ตีไปตีไป
ข้างหลังสวยข้างหลังสวยดักไว้ดักไว้ ท้ายเลยหัวท้ายเลยดีเยี่ยม
พี่ตอนนี้
ไปช่วยเพื่อนชั้นสองได้ยังได้เพื่อนไปยัง
ไปทางไอ้สนามบิน
ไม่มีเพื่อนนะครับ
ไว้ดักไว้ดักไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเขาจะเอาเราเขาจะ
เขียนอะไรใช่ไหม
ส่งคันหนึ่งมากดดันส่งคันหนึ่งมากดดัน
เขาเลยลูกซองยิงตัวเขาเลย
บ้านหน่อยตำรวจเข้ามาที่บ้านหน่อย
ตีตกอ่ะตีตกแล้ว
อยู่ด้านล่างตำรวจเขาอยู่ข้างบนหัวตำรวจ
เจอเพื่อนแล้วสองศพ
เขาเข้าไปทางสนามบินนะครับเข้าไปทางสนามบินเข้าไปในสนามบินวนกลับออกไปทางอ่า ข้างสเตเดียม หลังสเตเดียมนะไปทางด้านหน้าแล้ว
แอกดามยิงเลยเขายิงตำรวจ
ไปทางพาวรถ
บ้าน
ใช่ไปทางอุตสาหกรรม
เขาเข้าไปแล้ว
อุตสาหกรรมอุตสาหกรรม
สปอยเลอร์ป่ะ
อันนี้ด้วย เขาชนหัว
นะครับขายหมูนะครับ ขายหมู
เจ้าของรถมาล็อกรถ
ยาวไปเลย ดีจีเน็กเลี่ยงเมืองขวานะ ร้านสักผ่านร้านสักแล้ว เลี้ยวขวาออกเลี่ยงเมือง
เอาน้ำเย็นลง
ตรงเก็บเก็บสาหร่ายนะ
เออขอโทษนะครับขอเก้าศูนย์ขอขอขอนิสสันเก่าๆขับขับแซงเป็นที่สองได้ไหมครับ
ไม่แซงให้ได้ของค่อยพูดเก้าศูนย์ก็อยู่เก้าศูนย์ไป
โอ้โหไอ้แจ็คไอ้เฮีย
ไปทาง ปั๊มน้ำมันเลี่ยงเมือง เขาซุ่มอยู่นะซุ่มอยู่ซุ่มอยู่
มันเร็ววงกัน
วนวนเข้าเมืองเหมือนเดิม
โอ้ยตำรวจชนอย่างนี้กูชนบ้างนะไอ้สัตว์
จะโดนอ่ะมันจะโดนดีก่อน
ไอ้เหี้ยกูชนบ้างได้ไหมไอ้สัตว์
เออชนบ้างได้ไหม
ผ่านปั๊มนะครับเส้นล่างปั๊มนะเส้นล่างปั๊มข้างทางรถไฟเลย ตกไปทางคุกใหญ่ คุกใหญ่คุกใหญ่คุกใหญ่ เดี๋ยวไปทางโคอี ไปทางโคอีไปทางโคอีไปทางโคอี อยู่โคอีผ่านแล้วเราติดปั๊มไดโนเสาร์ภายในสิบนาทีได้สิบวิ ห้าวิ
โอ้ยเหี้ยจะใกล้พังนะ
เลี้ยวขึ้นเขาเลี้ยวขึ้นเขา ไปทางไอ้ หมู่บ้านอะไรสักอย่าง ทางรถไฟ ทางรถไฟพุ่งไปทางเขาผี แล้วตอนนี้อยู่ข้างจุดแรกนะครับ ไปทางเขาผีไปทางเขาผี โดนผีหลอกแน่บอกเลยโดนผีหลอกแน่วันนี้ ผมยาวทางรถไฟเลยผ่านผมโชว์มาละ เข้าทางรถไฟตรงข้างบ้านวีนนะครับ เข้าอุโมงค์ มุ่งไปทางเลเบลมุ่งไปทางเลเบลจะไปออกตรงปาเตส เขาแวะเล่น สนามเด็กเล่นเล่น skill เก่าอยู่ วนกลับไปทางบ้านควีนขึ้นเขา หลังบ้านควีน บนเขาอยู่บนเขาอยู่บนเขา ไอ้แค่เขามาแรลลี่เสือภูเขาไม่ได้กูถามจริง
นายเคสให้ถึงวันมาเยี่ยมอีก
ไอ้แจ็คเอ้ย
ตำรวจเจอเอามัน ไปทางโฮมโปรไปทางโฮมโปร ลงไฮเวย์แล้ว ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์ มันเอามัน เออ สวย
แตก
สวยมาก
โอ้ยตำรวจชนจัง ตำรวจชนจังอะครับ
ให้ซ่อมไหมครับให้ซ่อมไหม
ยังไงยังไงยังไงรายงานหน่อย
เขาคุยถ่วงเวลา
ใครชนอ่ะ
ให้ซ่อมไหม
เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดอ่ะใครชนผมอ่ะรถพังเลย
ไม่ได้ชนนะแจ็คไม่ได้ชน
ไม่ไม่คุณคุณชนอีกคันแล้วมันมาดักหน้าผมพอดีไงเมื่อกี้
ไม่มีครับไม่ได้ไม่ได้ครับ
ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันครับ
เอ้าไอ้เหี้ย
ลุงครับมามามาคันนี้เลยครับผ่านผมชนครับคันขวามือ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงผมปะเนี่ย
ยิง
คือคือผมโดนกระเด็นมาชนนะแล้วผมผมผิดแล้วครับ
ใครชนมึง
เราเล่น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 
ตรงต่อตรงต่อไปทางจีเล็ก อาสี่ยิงยับเลยไม่ยิงอาสี่เขาเป็นตัวลูกซองสาวเลยบอกเลย เขาไปตรงไปทางไอ้ขึ้นไปทางไอ้ขุดแร่ขุดแร่ ไปทางโคอีไปทางลงตรงทางรถไฟเหมือนเดิม
รีบไปตัดรีบไปตัดปั๊มอยู่ตัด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 
หลังแตก
สวย
แจ็คแจ็คขึ้นรถกูป่ะ
ได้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 
เปลี่ยนรถกันนะเขาคุยเขาจะเปลี่ยนรถกัน
ดูหลัง
ตัดยาง
ว่าสกอตอีกว่าสกอตไปแบ่ง
พยายามอยู่ใครก็ได้
ในเมืองในเมืองไปดูบ้านสกอตเลย
เชื่อเลยเลยเลย
เขาเปลี่ยนรถเขาเปลี่ยนรถ
รถตัดยาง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 สาม
เอ้า
อะไรอ่ะ
บักแล้วรถบักแล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
แปดแปดแปด
เอายิงผิดคันหรือเปล่ายิงผิดคันหรือเปล่านะ
วนกลับวนกลับทางรถไฟ
เป็นออดี้ยิงไม่ทัน สี่ยังยิงไม่แตก
ไอ้เซิร์ฟไอ้เหี้ยขับดี
ถ่ายด้วยป่ะคันไหน
แจ็คกี้กูไม่กูอยู่กูถ่ายตอนอา
สกอตมีเคสแล้วนะบ้านสกอตมีเคสแล้วนะ
ๆไม่รถผมบั๊กเหรอ
เคสแล้วบ้านสกอต
รถกูบั๊กอะไรอ่ะขึ้นรถไม่ได้เหรอหรือว่าอะไรวะ
บ้านเรามีเคสมาแล้ว บ้านสกอตเลยออไปเลยก็ได้พี่
เอ่อตลอดครับบ้านสกอตไม่ตี
ไม่มึงลองขึ้นรถกูดิว่าว่ารถกูบั๊กปะมาดูดิ
บักลุงมันจะเป็น
พักลุงเตะ
บักเลยใครขึ้นไม่ได้แล้ว
ครึ่งนะครับ
เพิ่มตามแบบรถหน่อย
ไม่แล้วมันเป็นไรต้องเบิกใหม่ปะ